สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 4 มีนาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 73 76 79 467 369 673 จับคู่ก็ 47 74 46 64 79 97 นะ 460 462 468 เลขคี่เลขคู่เนาะ 971 973 975 นะ ต่อไป VIP บ่าย 7 กับ 0 8 กับ 1 70 71 73 75 78 79 นะ 80 81 82 85 87 89 ให้ลงท้ายด้วย 9 เด้อ 087 873 571 081 เนาะ จับคู่ก็ 7007 7887 0110 นะ 70 78 01 81 08 71 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อ7มาเหมือนกันนะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ